ส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวที่แรงหน่อย ก็อย่างที่บอกที่เล่าให้ฟังว่าตัวนี้คือตัวที่กระโดดเกาะจีวรหลวงพ่อ ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง พูดถึงเครื่องรางที่เรียกว่าเป็นเอกในด้านของนักสะสมเนี่ยคนมักจะพูดถึง3เครื่องรางหลัก คือปลัดขิกหลวงพ่อเหลือ เสือหลวงพ่อปานแล้วก็หนุมานหลวงพ่อสุ่นซึ่งก็จะเป็น3เครื่องรางที่มีชื่อเสียงมายาวนานหนุมานนี่จะเป็นตัวละครในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ก็เป็นทหารเอกของพระรามตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาก็เชื่อว่าเป็นลิงที่เก่งมากลิงเจ้าอ่ะคือลิงที่แบบมีความพิเศษกว่าคนอื่นเขารบก็เก่งเจ้าชู้ก็เก่งก็คือเป็นคนที่แบบทำได้ทุกอย่างแล้วเก่งหมดสนองตอบงานเจ้านายได้ดีหมดด้วยความที่เก่งในการรบการพุ่งเนี่ยคนโบราณก็เอามาเป็นสัญลักษณ์ของความเก่งกล้าสามารถหนุมานนี่เป็นลูกพระพายเขาไม่มีวันตายเมื่อเขาถูกศาสตราวุธอะไรก็แล้วล้มลงเนี่ยถ้าลมพัดมาโดนเนี่ยเขาจะต้องฟื้นขึ้นมาเลยพระเกจิโบราณก็จะนำหนุมานเนี่ยมาใช้เป็นตัวแทนในการที่จะสร้างเครื่องรางแล้วก็ให้คนเอาไปใช้ติดตัวมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบเขาใช้คำว่าอุปโลกขึ้นมาจากความเชื่อโบราณเนาะไม่ว่าจะเอาตัวอะไรมาเป็นสัญลักษณ์ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นเครื่องหมายของที่จะแทนสิ่งนั้นที่เป็นคุณค่าสิ่งนั้นคือว่าถ้าเรานึกย้อนไปจริงๆเนี่ยบางอย่างในโลกนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันมีตัวตนหรือเปล่าเราก็แค่ฟังตามๆกันมาเพียงแต่ว่ามันเป็นความที่เชื่อถือยึดถือกันมาแล้วก็ตั้งเป็นสัญลักษณ์สมมุติขึ้นมาสักอันหนึ่งสัตว์ที่คนหลายชาตินับถือมังกรก็ไม่รู้ว่ามังกรในโลกนี้มันมีจริงหรือเปล่าแต่ก็เป็นสัตว์ที่คนในเชื้อชาติจีนนับถือกันมาว่าเป็นสัตว์ที่มีพลังทรงพลังเป็นสัตว์ประจำตาของฮ่องเต้ในหลายประเทศก็มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะเราไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงเมื่อเขาเชื่อกันมาแบบว่ามันมีของนี้ก็สามารถนำพวกนี้มาเป็นสัญลักษณ์ในการที่จะนำมาให้คนได้นำไปใช้ได้แล้วแต่หลวงพ่อไหนจะสร้างด้วยตัวอะไรก็ตามก็บรรจุพลังไปความสำคัญคือตอนที่ท่านสร้างเนี่ยแล้วท่านบรรจุพลังเข้าไปมันก็คือทำให้ตัวนั้นน่ะศักดิ์สิทธิ์แหละก็จะเห็นว่ามีหลวงพ่อหลายคนที่ทำหนุมานเป็นเครื่องรางหรือเป็นวัตถุมงคลเนี่ยต่อเนื่องกันมาส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักว่ามีลิงหลวงพ่อดิ่งก็จะเป็นหนุมานรูปลักษณ์หนึ่งรุ่นหลังๆมาก็มีหลวงพ่ออ่างหลวงปู่ทิมท่านก็ทำหนุมาน นะครับท่านประหลัด เกลี้ยงท่านก็ทำหนุมานบางคนก็จะใช้ลิงที่มีความแตกต่างไปแต่ก็มาจากวรรณคดีเช่นหลวงพ่อปานก็ทำเป็นองคตคือแต่ละตัวละครในเรื่องราวของวรรณคดีพวกนี้เขาจะมีที่มาที่ไปมีสัญลักษณ์ที่เขาเป็นตัวแทนสิ่งเหล่านั้นอยู่ถ้านิยมสุดเลยต้องวันนี้เราพูดถึงเรื่องของหลวงพ่อสุ่นวัดเกาะสารกุลหลวงพ่อสุ่นนี่ก็น่าจะอยู่ในช่วงยุคสมัย 2,400 นิดๆคือพิธีกรรมในการสร้างเนี่ยตั้งแต่ดั้งเดิมโบราณเนี่ยท่านก็จะมีการปลูกต้นพุทธซ้อนกับรักซ้อนไว้ที่ข้างโบสถ์แล้วก็ท่านจะเอาน้ำที่ท่านล้างหน้าสวดมนต์เนี่ยเอามาลดทุกวัน แล้วก็เมื่อถึงกำหนดที่ดีเนี่ยต้นโตเต็มที่เนี่ยท่านก็จะทำพิธีพลีเอารากที่ชอนทางทิศตะวันออกมา ตัดมาเสร็จก็จะมาให้ช่างแกะรูปหนุมาน เมื่อแกะเสร็จแล้วก็เอาใส่ในบาตรแล้วท่านจะเข้าไปในอุโบสถเขาว่ากันว่าจะต้องมีการเอาสัตราวุธมาวางเรียงไว้ข้างล่างแล้วก็ทับไม้ที่เป็นหนามทั้งหลายมาแล้วท่านจะไปนั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ทำการบริกรรมเพื่อปลุกพวกนี้ให้มีพลังก็มีคนไปแอบดูบางทีก็จะเห็นมีเงาของลิงเนี่ยเหมือนกับลิงใหญ่ๆอยู่ข้างในขยับตัวกันอยู่ก็เป็นที่เลื่องลือว่าท่านปลุกจนกระทั่งไอ้หนุมานที่เป็นไม้แกะเนี่ยมันมีชีวิตหมดแล้วแล้วก็ออกมาได้ก็มาแจกให้ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้กันเมื่อมีคนนำไปใช้แล้วดีต่อมาก็มีการเอาวัสดุอื่นมาตอนหลังก็เริ่มเอาเป็นงาช้างมาอะไรมานะครับ ก็มาแกะเพิ่มเติมของหลวงพ่อสุ่นนี่จริงๆก็จะมี2พิมพ์หลักๆเลยก็คือพิมพ์หนึ่งคือพิมพ์หน้าโขนก็จะเป็นลักษณะของหนุมานที่เป็นหน้ามาเป็นโขนทรงเครื่องเต็มเลยอย่างที่เราเห็นแบบที่ตามโขนทั่วๆไปอีกพิมพ์คือพิมพ์หน้ากระบี่ก็จะเป็นแบบสไตล์หนุมานเรียบๆนิดนึงไม่ค่อยมีลวดลายมากก็จะมี2พิมพ์นี้เป็นหลักหลวงพ่อสุ่นนี่สืบทอดมาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่ออ่างนะวัดใหญ่สว่างอารมณ์ซึ่งท่านก็เป็นพระเกจิที่ชื่อดังคนหนึ่งและมีความสามารถมีสมาบัติสูงเหมือนกันท่านก็จะมีพลังที่จะสื่อถึงพระรูปอื่นๆได้ที่มีพลังพอๆกันท่านก็สืบทอดตำรานี้มาจากหลวงพ่อสุ่นเมื่อประมาณปี 2551 ได้มีโอกาสที่จะไปกราบนมัสการท่านนำไปให้ท่านบอกว่าอยากให้ท่านช่วยเสกให้ท่านก็เอาไปปลุกเสกให้จนกระทั่งปี 2552 ท่านก็โทรมาตามบอกให้เรามารับหนุมานได้แล้วก็ไปเนี่ยรับมาเมื่อวันที่ 9 เดือน 1แล้วก็มีเรื่องตลกคือพอท่านหยิบกล่องมาเสร็จก็เนี่ยเสกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กราบท่านออกมาจากวัดเสร็จพอขับรถออกมาสักพักหนึ่งท่านก็ให้ลูกศิษย์โทรมาตามบอกว่าไปไกลยังกลับมาก่อนมีตัวหนึ่งมันไม่ยอมไปมันโดดเกาะจีวรพอเรากลับไปเนี่ยมีหนุมานอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยยังอยู่ที่ท่านมันไม่ได้มาในกล่องนั้นก็เป็นเรื่องแปลกดีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันไปยังไงท่านใช้คำว่ามันโดดเกาะจีวรอาตมามันไม่ยอมไปตัวนี้มันแรงตัวนี้มันสนเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของเขาอยากจะให้แสดงว่าเขาแบบเขามีของอ่ะแต่ว่าเมื่อเราได้มาเนี่ยเขาก็จะมาทำหน้าที่รับใช้ใครเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดตอนที่พระลักษณ์โดนหอกโมคศักดิ์จะต้องไปเอายาสังกรณีตรีชวาเอามาใส่เพื่อให้รักษาแผลจากหอกโมคศักดิ์พระยาพิเภกก็บอกไว้แล้วว่าหอกนี่เป็นหอกที่เขาลงอาญาสิทธิ์ไว้ถ้าใครต้องหอกนี้แล้วพระอาทิตย์ขึ้นคนนั้นจะต้องตายเลยก็เลยต้องให้หนุมานเนี่ยไปห้ามพระอาทิตย์ว่าอย่าเพิ่งให้ออกมาหนุมานก็ต้องเหาะขึ้นไปหาพระอาทิตย์แล้วก็ไปห้ามรถพระอาทิตย์เอาไว้ไม่ให้ออกมาหนุมานก็ดึงรถไว้เนี่ยจนตัวถูกเผาไหม้หมดเลยพอลมพัดมาก็เขาก็ฟื้นมาอีกเขาก็ดึงยื้ออยู่เงี้ยคือนั่นคือแบบเขาทำหน้าที่เขาอย่างเต็มที่มากนั้นคนที่เอาหนุมานมาใช้เขาเชื่อว่าก็จะเป็นคนที่แบบเป็นที่รักของเจ้านายนำมาใช้แล้วจะดีต่อการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยมีอะไรเจ้านายเรียกใช้ตลอดเพราะว่าคนนี้เก่งแล้วก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็น คุณลักษณะของชายชาตรีที่ชอบกันหนุมานนี่ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนเขาจะพกกันง่ายๆก็คือว่าเอาเชือกพันหรือลวดพันแล้วก็คาดเอวบ้างห้อยคอบ้างเหน็บไว้ตามแขนตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยด้วยความที่เป็นเครื่องรางเนี่ยไม่มีข้อห้ามเยอะถ้าเป็นพวกเครื่องรางแล้วก็ถือว่าเท่าๆกันหมดเพียงแต่ว่าเครื่องรางบางชนิดเนี่ยเขาเป็นเทพที่สูงกว่าคนอื่นเราก็จะต้องยกเขาสูงขึ้นไว้หน่อยหนึ่งเป็นพญาครุฑเป็นอะไรเนี่ยก็เอาไว้สูงหน่อยหนึ่งแล้วพวกกุมารก็จะแบบอยู่อีกขั้นหนึ่งถ้ามาแนวแบบวิญญาณพูดผีหน่อยก็จะต้องอยู่ต่ำคนอื่นหน่อยนึงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเวลาพกเนี่ยก็พกเท่าๆกันหมดไม่มีปัญหาจะไว้ตรงไหนก็ได้คาถาบูชาในของหลวงพ่อสุ่นเองเนี่ยก็ขึ้นต้นด้วยนะโม3จบเขาก็จะเสกคาถาปลุกว่าณบังเพลิงโมบังปากกระบอกยะมิให้ออกอุดทังอัตโทโทอุดทังอัตอสังวิสโลปุสะภุพะมะอะโอโอมยะพุทธาทโยสตรีสตรีนิสิงโหฟังบริบทแล้วมันก็ครอบคลุมทั้งหมดลูกปืนก็ยิงไม่ออกก็ยังมีเรื่องของสตรีสตรีนิสิงโหด้วย คือผมว่าก็มีเรื่องของมหาอำนาจเรื่องของ มีเสน่ห์ นะต่อเพศตรงข้ามอะไรด้วยคือพวกเครื่องรางสำเร็จพวกนี้เขาทำมาเนี่ยพร้อมใช้ตลอดเวลาอยู่แล้วเมื่อเราจะนำมาใช้อาราธนาติดตัวปุ๊บ107ย่านน้ำใช้ได้หมดไม่ต้องเอาอะไรมาเส้นมาไหว้มาถวายอะไรไม่ต้องเราเรียกว่าเครื่องรางสำเร็จไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนำมาใช้ได้เพียงต้องอาราธนาต้องจุดสตาร์ทก่อนทุกครั้งที่นำไปพกติดตัวณบังเพลิงโมบังปากกระบอกยะมิให้ออกอุดทังอัตโทโทอุดทังอัตอสังวิสโลปุสะภุพะมะอะโอโอมยะพุทธาทโยสตรีสตรีนิสิงโห ก็เป็นของหลวงพ่ออ่างนะครับคือเป็นหนุมานที่เรา ไปเจอช่างคนไหนที่มีความสามารถในการแกะก็จะให้เขาแกะหนุมานขึ้นมา ก็จะเห็นว่า รูปทรงการแกะแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน นะครับ จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็เมื่อแกะได้มาหลายๆตัวเนี่ย ทั้งเนื้อไม้เองเนื้องาเอง นะครับก็ได้นำไป ให้หลวงพ่ออ่างท่าน ได้ทำการปลุกเสกให้ เมื่อปี 51 นะครับหลวงพ่ออ่างท่านเริ่มสร้างหนุมานของท่านเนี่ยอันนี้เป็นหนุมานหลวงพ่ออ่างจริงๆ ท่านทางเมื่อเริ่มน่าจะปี 2535 รุ่นแรกที่ท่านทำนะครับ ก็ ของท่านจะช่างจะแกะแบบพื้นๆนิดนึงนะครับหน้าตาเป็นแบบทรงกระบี่ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นพวก ทรงเครื่องแบบโขนใบโขนนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ที่แรงหน่อย ก็อย่างที่บอกที่เล่าให้ฟังว่าตัวนี้คือตัวที่กระโดดเกาะจีวรหลวงพ่ออยู่ นะครับไม่ได้ตามมาในกล่องตั้งแต่แรกต้องกลับไปรับอีกรอบหนึ่ง หลวงพ่อว่าตัวนี้เขาซนหน่อย อันนี้ก็เป็นเนื้อไม้ก็ใช้ไม้พุทธแกะจริงๆไม้พุทธซ้อนแกะ นะครับ ในเรื่องของการทำสร้างหนุมาน เขาว่าเวลาท่านปลูกเสกท่านก็ยังใช้ ตำราเดิมคือเอาศาสตราวุธวางข้างล่างทั้งหอกมีดดาบอะไรทั้งหลายปืนเปิน วางเป็นกองเลยท่านขึ้นไปนั่งทับบนนั้นแล้วก็มีพวกบรรดาไม้ที่เป็นหนามทั้งหลายเนี่ยสุมอยู่รอบก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลใน เรื่องราวของเครื่องรางของขลังในแบบของ คนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาฟังแล้วมันสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ ก็ใครที่มาดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็เข้าไป subscribe ใน HuaronTV นะครับทาง YouTube Channel ด้วยนะครับก็จะได้พบกันบ่อยๆแล้วก็จะมีเรื่องราวพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังอีก ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตาม